พูดออกไปง่ายมาก
อืม
แต่ว่าเพลงนี้เนี่ยต้องการจะบอกว่าคำว่ารักเนี่ยมันไม่ใช่คำที่เราพูดกันเล่นๆง่ายๆนะ
อ
คำว่ารักมันหืมายถึงทั้งหัวใจของเราถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจเรายังไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยอย่าเพิ่งพูดออกไป
ม อืม อืม
อย่าปล่อยใจให้มันเพลี่ยงพล้ำไปตามบรรยากาศเพราะว่าสมัยนี้ยุคนี้เนี่ยโอกาสเพลี่ยงพล้ำหรือบรรยากาศต่างๆมันพาให้เรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพลั้งพลาดหรือพลั้งเผลอบอกคำพวกนี้ออกไปได้ง่ายมาก
อืมคือไอ้ที่เพลี่ยงพล้ำนี่คือเพลี่ยงพล้ำคำว่ารักนั่นเอง
ถูกต้องแล้ว
ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำอย่างอื่นอย่าคิดลึกแต่อย่างใด
ใช่แล้วครับ
แต่ฟังจากชื่อเพลงเนี่ยมันชวนเซ็กซี่ตั้งแต่ชื่อเพลงเลยนะ
ดนตรีก็เซ็กซี่นะ
ใช่ดู teaser แล้วด้วย อืม
พี่จ้องมองอะไรครับระวังสะดือนางเอกกันนะนายเห็น
teaser เนี่ยนะ teaser ชวนเพลี่ยงพล้ำจริงๆสวยมากใครเล่นเป็นนางเอกอ่ะ
น้องเฟื่องระดาครับผม
น้องเฟื่องระดา
เฟื่องระ
น่ารักแล้วก็สวย
ดาคือเขาเป็น เขาเล่น MV ให้ผมตัวนี้ตัวแรก
อ่ะฮะ
ใช่ครับผมนางเอกหน้าใหม่เลยแล้วก็ท่าทางคนนี้อนาคตไกลแน่นอน
ใน ใช่สวยมากหน้าหวานด้วย
หน้าหวานด้วยแล้วก็หน้า ทันสมัยด้วยนะ
ใช่ช่วยเล่าบรรยากาศตอนถ่าย MV หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับบรรยากาศตอนถ่าย MV เนี่ยผมเป็นฝ่ายเฝ้ามองอย่างเดียวเลยพี่
ใช่ไหม
ครับผมก็ดูนางเอกเขาเต้นระบำอยู่กับพระเอกกันสองคนแบบแม่
สวยจริง
ถ้าเราหล่อแบบพระเอกบ้างนะเราจะเล่นเอง
ๆนั่น <laughs> แล้วก็หล่อใน part ของเราทำไมล่ะ
ใช่ครับเรามีจุดยืนของเรานะ
ถูก
เราต้องมั่นใจและมั่นคงนะ
ใช่
ครับผมแล้วก็ร้องแล้วแต่ว่าตอนฉากที่ผมร้องเพลงเนี่ย เขาจัดแสงสวยมากนะมีกระโจมไฟโอ้ยแต่ต้องให้อยากให้ดูอ่ะ
ดู teaser แล้วสวยมากจริงๆแสงสวยเวอร์
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เหมือนกับว่า บรรยากาศดีมากถ้าเกิดใครได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเพลี่ยงพล้ำในการบอกรักใครคนใดคนหนึ่งง่ายมากจริง
อืม
ครับผม
แล้วเนื้อคือเล่าเรื่องโดยรวมกันว่าจะจบยังไงเริ่มยังไงพูดพระเอกนางเอกปะกันได้ไง
ได้ครับผมก็คือพระเอกเนี่ยเขาจะเล่นเป็นตัวแทนคนธรรมดาเป็นตัวแทนพนักงานออฟฟิศคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ในพนักงานและในออฟฟิศเนี่ยก็จะมี ดาวของออฟฟิศอยู่ซึ่งเป็นคนที่เขาแอบปิ๊งก็คือนางเอกนั่นเอง
ค่ะ
แล้ว ในเรื่องจะเป็นยังไงต่อไป
เนื้อเรื่องจะเป็นยังไง
น่าติดตามได้ในบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำครับ
ใช่ MV on air วันแรกวันไหนคะ
ครับผม on air วันแรกวันที่30พฤศจิกายนครับ
30พฤศจิกาวันศุกร์นี้
ฟังแล้ว
วันศุกร์นี้ on air วันแรกทางไหนเอ่ยไฟไลท์หรือว่ารายการในเครือ
รายการจริงๆแล้วจะมีวันที่29เนี้ยเนี่ยจะเป็น on air ก่อนใครในรายการ Live at G ครับ
อือหือ ช่องไหนคะ
ช่อง GMM Music ครับ
ช่อง GMM Music ใครที่มีกล่อง GMZ ก็ติดตาม
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดยังไม่มีก็ซื้อนะ
ซื้อซะ
ไม่แพงนะ
ใช่ซื้ออัลบั้มด้วยดาวน์โหลดยังไงเอ่ยดาวน์โหลดเลย
ถูกต้องครับผม ดาวน์โหลดดอกจัน1230132ครับผม
ดอกจัน1230132
ครับผมหรือว่าดาวน์โหลดใน iTunes Store ก็ได้
ใช่ทางช่องทางใหม่เลยล่าสุด iTunes Store
ใช่ ถูกต้องแล้วครับผมดาวน์โหลดกันได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยาก ติดตาม ความเคลื่อนไหวหรือว่าติดตามผมเนี่ยผมก็มี Instagram อยู่ follow กันได้
อ่าฮะบอกเลยค่ะ
dew_inst ครับผม
DEW_ W
underscore
แล้วก็
INST ครับ
INST คืออะไร In อ๋อ Instagram
น่าจะเป็นประมาณนั้น Dew Insert
ประมาณนั้น
ครับผม
และอันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดในอัลบั้มต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีวางแผนซิงเกิลหลังจากนี้ไหมว่าจะเป็นแนวไหน
น่าจะช่วงต้นปีก็ต้องดูกันก่อนว่าอาจจะเป็นเพลงช้าที่ทุกคนอยากจะฟังกัน
เพลงช้าสมหวังหรือว่าอกหักเหมือนเดิม เพราะเพลงของดิวส่วนใหญ่เป็นเพลงที่แบบว่า
ต้องรอฟังกันแต่ว่า
เป็นเพลงอกหักซะมากอ่ะ
บอกว่าเพลงช้าของอัลบั้มนี้เนี่ยต่อให้เป็นเพลงอกหักก็จะมีมุมดีๆให้มอง ครับผม
โอเคให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะกับซิงเกิลนี้บรรยากาศชวนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
พูดถึงบรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำ สู่ชีวิตส่วนตัวมีใครให้ชวนเพลี่ยงพล้ำหรือยังคะ
โอ้ตอนนี้นะครับตอนนี้กำลังหาอยู่ครับ
นั่นไง
กำลังเล็งเฮ้ยจะเพลงกับใครดีนะ
เอ๊ะใกล้จะปีใหม่แล้วด้วย มีงานที่ไหนหรือเปล่ามีมาหาดใหญ่มั้งไหมคะ
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังทำงานก่อนเพราะว่าตอนนี้มีอะไรให้เราต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
อ่าฮะถ้าเกิดมีเวลาว่างอย่าลืมมาหาดใหญ่นะ
ได้ครับโอ้ยยินดีอยากไปมาก
แฟนๆที่นี่คิดถึง
พาไปเที่ยวหน่อยนะ
ได้เลย
กินไก่ทอดนะ
ได้ไก่ทอดหาดใหญ่ดังเวอร์ แต่ที่ดังกว่าไก่ทอดที่ดังกว่าไก่ทอดรู้ไหมอะไร
ทางมาเด็กกรุงเทพเลยนะ อะไรครับ
กระเทยหาดใหญ่ค่ะ
อ๋ออย่างเจ๊กล้วยนี่เลย
<laughs> สวยด้วยขอบอก
โอ้โห
อ่ะ
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมชมความสวยสักทีหนึ่ง
ได้เลยฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะกับซิงเกิลนี้บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำค่ะ
ครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูนะครับผมถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ขอเข้ามาได้เลยนะครับผมดีเจกล้วยยินดีเปิดให้แน่นอน
แน่นอน
เนาะครับผมก็ เป็นเพลงใหม่ในอัลบั้มใหม่นะครับผมอยากจะให้ลองฟังเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเป็นสไตล์ดนตรีที่อาจจะฉีกออกไปจากที่หลายๆคนเคยฟังหรือเคยรู้จักกับดิวอรุณพงษ์มา
ค่ะ ใช่
ก็ถ้าเกิดใครฟังแล้วชอบก็ดาวน์โหลดได้ครับผมอยากให้ ทุกคนชอบคือเราเป็นคนทำเพลงอะถ้าเกิด มีแฟนเพลงหรือผู้ฟังเนี่ย เข้าใจแล้วก็ชอบในผลงานของเราเนี่ยเราจะมีกำลังใจในการทำ
ถูกอย่าไปซื้อเทปผีซีดีเถื่อนเห็นที่ไหนทำลายที่นั่น
ใช่ครับผม
ดาวน์โหลดถูกกฎหมายด้วยดอกจัน1230132
ใช่แล้วครับผมขอโปรโมทเดอะสตาร์9ด้วยได้ไหมล่ะ
ได้เลยได้เลย
ครับผมวันที่1นี้เราจะสมัครเดอะสตาร์9กันที่ขอนแก่นถ้าเกิดมีใครที่สมัครภาค
ขอนแก่น ภาคใต้
ถ้าเกิด
พลาดโอกาส
พลาดโอกาสไปที่ภาคอีสานได้ขอนแก่นวันที่1ธันวาคมนี้ครับผมแล้วก็ ภาคสุดท้ายสมัครกันที่ภาคเหนือ
ค่ะ
วันที่8ธันวาคมครับผมก็ไปสมัครกันที่ภาคเหนือได้เหมือนกันถ้าเกิดใครพลาดโอกาสทั้งสองภาคไป
โอเค โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องดิวมาก
พี่เจ๊กล้วยด้วยครับ
ค่ะมีโอกาสเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
น่ารักมากๆสำหรับน้องดิวอรุณพงศ์ซึ่งซิงเกิลล่าสุดที่กลับมาคือน้องเนี่ยก็เงียบไปสักพักสักระยะหนึ่งไม่เยอะมากน้อยๆแต่ซิงเกิลนี้กลับมาล่าสุดขอบอกว่าแนวดนตรีแปลกจริงๆแล้วก็ฟังบรรยากาศชิลๆมากอยากให้ทุกคนได้ดู teaser ของมิวสิกวิดีโอนะแล้วจะรู้ว่าน้องนางเอก MV สวยเวอร์คือหน้าหวานหน้าเก๋มากแล้วแบบ สะดือสวยสวย อยากมีสะดือแบบนั้น <laughs> ตายแล้วเกิดใหม่กี่รอบไม่รู้ถึงจะสวยแบบนั้น หุ่นเพรียวลมมากอ่ะพูดถึงเพลงนี้ไม่ฟังไม่ได้บรรยากาศชวนเพลี่ยงพล้ำดิวเดอะสตาร์หรือว่าดิวอรุณพงษ์นะคะดาวน์โหลดดอกจัน1230132ค่ะ